ขอใช้ตัวเด้อเจ้าที่เจ้าฐานนี่อย่าปิดอย่าบังไว้เด้อให้ลูกหลาน ลำลำรวยๆให้เห็นคักๆโลดขอมันนี่คือมือนั่นเลยแหละเห็นตัวจึงคืงโลดเด้อ กูเจ้าตา โอ้ย คือสิได้กินคักใส่เบิ่ง มันกูจะตั้งก่อนเด้อคือจังซี่ มันจุด เสียบได้บ่เนี่ย
ท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะจะพา ขอโชคขอลาภเนาะค่ะกับภูมิหน้าให้เดียวคือเก่าเนาะค่ะหลังจากงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตรงๆเนาะค่ะคือเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะค่ะ
ขออีกคนเด้
วัน
อ
อืม
ขออีกเด้อขอบอกไปเรื่อยๆเด้อเจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าปูเจ้าตาก็ได้ปูตาก็ได้ปูตาอยู่น้องหอยเนาะ ให้มาสิง
ภูมิหน้าให้เดียวคือเก่า
ภูมิหน้าให้เดียวคือเก่าเนาะ อยู่คนละภาคละแผ่นกันให้ลูกให้หลานได้เห็นเด้อ
พญาจอมปลวกภูมิหน้าให้เดียวเนาะภูมิชีพขาวในสถานที่แห่งนี้เนาะ
อืม อืม แม่น
ขอให้ เลขตัวเลขโชคลาภตัวใดจะเป็นตัวเลขโชคลาภรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
พี่น้องเฮาเสียบมือนะเนาะ เฮาเสียบมือนี้เนาะมือนั้นเนาะแม่นแม่นนี่
เป็นตัวใดก็ให้ออกให้เห็นให้เห็นชัดแจ้งเนาะแม่ตินเนาะ
แม่น
ให้ได้โชคได้ชัยคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ
ไม่บ่เลย
แม่ตินพาขอเนี่ย
ไปเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถูจ้าถูจ้าถูก็ให้เห็นแจ้งแจ้งใสๆเด้อเจ้าพ้น อันจอมปลวกอันนี้ก็ได้เขาให้เห็นค่าๆคือชุดนั่นแหละ ชุดขอชุดนั่นแหละเจ็ดศูนย์อย่าง งามเลยสิขอขางทางนี้เด้อ แพ้ใส่กระแปง มันเห็นอยู่บ่เลยเนาะ
เลขตัวใดสิออกวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนาะ
เอาละบน
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง หวยรัฐบาลไทยไกลขึ้นให้เห็นชัดแจ้งคือเก่าเนาะแม่ตินเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้แม่ตินลูบแป้งให้เบิ่งอีกเนาะค่ะว่ามื้อนี้เพิ่นจะให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะค่ะ
ครั้งนี้เนาะ
เฮาก็ท่าเบิ่งท่าลุ้นไปนำกันเนาะค่ะ ให้แม่แล้วลูบให้เบิ่ง
คือสิบ่เห็น คือหน่อยแท้ๆเลย
ลูบใกล้ๆกันก็ได้แม่
บ่แปลงมัน มันเพิ่นอันนี้ใหม่ เห็นเลขหาเพ้อเวอร์โลด
เพิ่นขึ้นใหม่เนาะ
อือ
นี่ค่ะอยู่ข้างกล้วยคือเก่านี่แหละค่ะ ต้นกล้วยกำลังขึ้นใหม่เนาะค่ะ
โอ้
ต้นกล้วยนอกล้วยกำลังขึ้นใหม่
เบิ่ง คือคือมันหน่อยแท้ๆมึงเห็นอยู่บ่ ไพ่กูบ่ได้เอามานำ เห็นอยู่บ่แพ้
รูปใกล้ๆเทิงๆคือเก่าแม่
เนาะ
มองจอมปลวกไม้คือเก่าน่ะนี่มองเทิงคือเก่าหั่นล่ะ มองข้างบนนั่นล่ะเพิ่นให้
กูว่ากูเห็นสิ ในหลุมนะอันนี้คือคือเลขหานี่แหละ รูปนี่นี่บ่มึงว่า
รูปโลดแม่รูปโลดเออรูปโลด มันแม่ตินลูกให้เอาโซกโซกโซกเนาะ
หมันหมันหมันเด้อ
เลขตัวใดเจอออกไปขึ้นเห็นชัดแจ้งเนาะแม่เนาะ
อืม
ให้แม่ตินซอง มองไม่เป็นได้เห็นเป็นหมองใดหมองไม่
นี่เด้นี่เดี๋ยวไปแต่พี่ก็เห็นอยู่
แม่ตินเห็นเป็นตัวใด
สิบห้ากว่า
เลขหาเปิดเจอมันบ่
แม่น
เออหมองเงาเด้
แม่น
เอองามอยู่เด้เนาะแม่เนาะ หมองนั้นแม่ตินเห็นเป็นสิบห้า
เด้นี่
อืมสี่เบิ่งตู้สี่เบิ่ง
นี่ นี่เด้นี่นี่นี่เลขหนึ่งนี่เลขห้านี่
เอ อ เออแม่เราเห็นเป็นเลขห้ามองสิบห้าบ่แม่
อืม
เอาสี่สี่ให้เบิ่งใหม่ตู้เอา เอามองได้นั่นเด้มีใหม่อยู่เออ เอองามอยู่ได้แหละ
นี่เด้นี่นี่
อ๋อเอาแม่ตินเห็นเป็นสิบห้า
เลขหนึ่งอันนี้อันนี้เลขห้านี่
อ๋อหนึ่งห้า
แม่น
เห็นเป็นหนึ่งห้า ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นเลขถูกไปนำกันเนาะแม่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวทางนี้ก็ซองค่ะซอยกันซองเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อว่าจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะค่ะในงวดนี้เนาะ
ได้เบิ่งในนี่แฮงเห็นคักได้สิบห้า
เอาแม่ตินนะจับไปเนี่ย
นะ
จับซองให้เนี่ยเดี๋ยว หนูจะเอาไฟไปที่นี่
โอ้มันแจ้งไฟ นี่สิบห้าคักปันยังได้เพเห็นอยู่ใด เห็นบ่ เห็นอยู่ได้สิบสิบห้าได้
อุ้ย ไอ้หยังเนาะบัดนี้หนูเห็นแปดเก้าเปิดเจออยู่
บ่
นั่น
เออ
อุ้ย อาสาธุสาธุเด้อขอตัวเลขโชคลาภตัวนี้
แม่นมึงผู้
เป็นเลขตัวเลขโชคลาภรางวัลที่หนึ่งงวด เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อสาธุสาธุสาธุ นั่นเด้แม่ตินหนูเห็น
เห็นเฉยติ
เออ คืองามแท้
เออมึงเห็นกะอืม
แปดเก้าหรือแปดห้าใจเจ้าเห็นอยู่ใดหมดหนึ่งห้าเจ้า สี่บางตู้นี่
นี่เด้นี่นี่นี่
เออใส่
นี่เลขเลขหนึ่งอันนี้นี่อันนี้เลขห้านี่
เออ โอ้เบิ่งคือกัน
อืม
นี่หนูเห็นนี่นี่เลขแปดนี่
มึง เออมึง
เลขแปดเก้าเห็นบ่ตาคนเฮามันบ่คือกันเห็นบ่
เออมันบ่คือกันได้
เออมื้อนั้นก็เห็นจังซี่ล่ะ
เออ
เอองามอยู่เนาะแม่ตินเนาะ
อืมอืม
อัน อันมองจะซี่ว่าเลขหนึ่งก็คืออยู่เด้
แม่น
คือเลขหนึ่งอยู่ เนาะ
อืม
แปดเก้าหนึ่งก็งาม แปดเก้าก็งามแต่ว่าที่เจ้าเห็นจะเห็นหนึ่งหามันบ่
อืม
เออหนึ่งหาก็งาม ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะแม่เนาะ เออมุนๆออกมาได้บัดนี้เสียบไม้ได้บัดนี้มีแม่เพิ่นจับ เพิ่นจับเข้าข้างใน
แต่พ่อกูบ่เห็นเลย
<laughs> อุ้ยเลขตัวแรกโผล่แล้วเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดเลขเจ็ด
งามๆแต่เลขเจ็ดงามเถอะเนาะแม่เนาะ
ใช่
เอาสินอนๆลงโลดเออ อุ้ยงามขนาดเลยบัดนี้เออ
อะไรกูเสียบนี่ใส่นี่นี่
เออนั่นละนั่นละอุ้ยงามงามงาม ตัวแรกเป็นเลขเจ็ดเนาะแม่เนาะ
อืมถ้าพ่อบ่เห็นจักเสือนี่
โศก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  โอ้ยเลขแม่ ขึ้นคักเบิ่งไปเบิ่งหม่องหันดูแม่ตินบัดนี้
แปด
เบิ่งโทษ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 
อืมเอาไปเบิ่งไปเบิ่ง
อืมลงมาเบิ่งนำกัน รูปเบิ่งรูปเพิ่นรูปเพิ่นรูปสามเทื่อบ่น่ะ ฮะ ตู้แม่ตินเห็นเป็นตัวใด
กูไปเอาไพ่กูมาเบิ่งจัง
เอ้า
ไพ่หมอแบดกูถือมาอยู่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างเนาะบัดนี้เนาะ
ขยะอย่าอย่าไปเอาไพ่นี่มาส่องบ่เห็น
เดี๋ยว ให้แค่นี้พอ
เออ
พอพอว่าเห็นนะ
เออ
ถ้าชัดหลายบ่อันนี้เนาะ
แม่น
โอ้ เอาเห็นเป็นตัวใดอ่ะ ตัวใดเป็นเห็นเป็นตัวใดเห็นคือกันบ่คะ
เอ้ย สงสัยสิเป็นเจ็ดแปดเลยแหละ
ใส่มองได้อีกล่ะ
เลขธูปมึงนะ เลขธูปนะ
ขึ้นเป็นเลขเจ็ดแปดแม่นบ่
เออ
นั่นขึ้นเป็นตัวใดเนาะนั่น นี่กัน
เขาไปงานศพ เนาะ
อ๋อตัวแรกเป็นเลขเจ็ดเนาะตัวที่สองเป็นเลขแปดเนาะ
อืม ไปว่าอยู่
อย่าบอกว่าตัวที่สามเป็นเลขเก้าเด้อถ้าเก้ามานี่คิดเลยเด้อ
อืม
<laughs> มันตรงกัน
เขาสิพากันไปไส
นี่ไม่ติดนะ เบิ่งเด้อเจ้าเด้อ
อืมอืม
อืมงามคักงามแน่เด้อเนาะ
ไปโลด
อ่ะ ท่านผู้ชมเบิ่งตามไปเด้อ นี่ไม่ติด เอาเบิ่งดู
โอ้เขาสิไปลอยกระทง
อืมก็เจ้ามื้อนี้มื้อ มื้อนี้เฮาได้มาส่องเนาะค่ะเป็นวันเพ็ญเนาะค่ะ
เละกบกินเดือน
วันวันเพ็ญสิบห้าค่ำ
กบกินเดือนเลย
กบกินเดือนนำติ
อืม
โอ้
มันกินเบิดเลยเด้
โอ้
หรือมันคายเลยบ่
เอามาส่องเบิ่งค่ะ
พวกกูมามันสิเบิดแล้ว
ส่องไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดค่ะ คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยค่ะ สาธุสาธุเด้อเลขตัวใดจะออก เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหวยรัฐบาลไทยเนาะ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะให้ขึ้นให้เห็นให้ชัดแจ้งเด้อสาธุสาธุ เห็นเป็นเลขหยังแม่ติน ฮะมองปวกใหม่ไหม มองปวกใหม่จะเห็นเป็นตัวใด ส่องมึงดู
แล้วก็เบิ่งข่อยบ่เห็นข่อยเห็นเห็นเป็นโตโลดแนวนี้
เห็นส่ำนั้นแม่นบ่
อืม มันมันยังแจ้งไผเทียนมันหรอบ่ เนาะ
ต้องส่องไฟเทียน
เบิ่งกูไปเอาไผกูก่อนแพ้
เอาไฟนั้นมามาส่องมันบ่
ไผหม้อแบตข่อยถือมา
ตอนนี้เราก็ส่องไปนำกันก่อนเนาะค่ะ ท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะเห็นเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ภูมิแห่งนี้เนาะค่ะภูมิหน้า ให้เดียวแห่งนี้เนาะเพิ่นให้ตรงๆเนาะค่ะที่แอดมินได้เห็นเนาะค่ะรอบแรกวูบขึ้นมาคือเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ งวดนี้เฮาก็มาส่องไปนำกันเนาะค่ะ แต่ว่า งวดนี้ที่แอดมินเห็นแล้วคือแปดเก้าเนาะค่ะ หม่องจอมปลวกใหม่เนาะที่แม่ติ๋นเพิ่นได้ทาไว้เนาะค่ะ และอีกตัวหนึ่งคือเลขหนึ่งเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อ เลขธูปออกมาแล้วเนาะค่ะ ตัวแรกเป็นเลขเจ็ดเนาะค่ะตัวที่สองเป็นเลขศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ลุ้นไปนำกันเนาะค่ะว่างวดนี้ เลขธูปจะได้เป็นตัวใดแน่เนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าเฮาก็ได้มา ไหว้ผลไม้เก้าอย่างเพิ่นแล้วเนาะค่ะกับน้ำหวานน้ำแดงเนาะกลางคืนเฮาก็มาขอโชคลาภต่อเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เลขศูนย์เจ็ดเอาแล้ว
นี่เนาะค่ะ
คือเป็นเจ็ดศูนย์
บัดนี้เป็นเจ็ดศูนย์เด้อบ่แม่นเจ็ดแปดเด้อบัดนี้
เนาะ
เออเปลี่ยนเลขเปลี่ยนตอนแรกคือเลขแปดบ่แม่น กลายเป็นเลขศูนย์
บ่เห็น
ถ้าแจ้งหลายบ่เห็นต้องต้องแบบมืดๆน่ะเห็น
แม่
เห็นชัดนำ เพิ่นจะขึ้นให้เห็นเลย
บ่เห็นเลยเลขหนึ่งกูเสียละ
อืม
เห็นอยู่คำคำบ่ให้มันแจ้งครับ
อืมเพิ่นถ้าว่าสว่างหลายบ่ได้บ่บ่ได้เนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นถ้าอันนี้ได้เลย
มึงเห็นแปดเก้าติแพ้
แม่นยังงามๆเด้แม่ติ๋นยังเห็นอยู่นี่
บ่
อืมปิดไฟโลดถ้าเปิดบ่ได้เห็นบ่
เออ
เพิ่นเพิ่นสะท้อนใส่แสงไฟเห็นเลยเนาะเห็นบ่
อืม
งามพร้อม แปดเก้าแล้วก็อีกเลขหนึ่งของเจ้าก็งามอยู่
แปดเก้าหนึ่งก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
แปดเก้าหนึ่ง
อืม มันต่อกันเลย
หนึ่งเก้าแปด
อ้าว
สองตัวหนึ่งเก้า
ผ้าซองผ้าซองหม่อง หน่อกล้วยเนาะค่ะเพิ่นกำลังขึ้นใหม่เนาะหน่อกล้วยขึ้นใหม่หม่องนี้สามหน่อเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ขึ้นใหม่สามหน่อ เพื่อจะมีตัวเลข
กูบ่ได้ลูกมันแน่นในกกล้วยมันออก
โชคลาภ
ของกูเนี่ยเนาะในนาน่ะ
อ่า
ออกสามมันออกสี่เลยออกสี่หวีเลยมันเลยชุด
อ๋อ
ชุดไปคาพี่ละแพ
อืม
ชุดไปคาพี่บ่มีปีบ่มีหยัง
อ่า
บัดแล้วมาออกเป็นบีก็จังว่ามันออก
โอ้ ตอนนี้น่ะเหรอ
เป็นแพนี่ยังใจหลังกู แพ
บ่เห็นบ่เห็นแสดงว่าติดเชื้อนั่นล่ะ หมดน้อยหมดน้อยหั่นล่ะ
เสือนี่
เดี๋ยวลุ้นไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เพิ่นให้หม่องใหม่เนาะแป้งเนาะ
อืม
ให้หม่องปวกใหม่เลยรูปซ้ำอีกบ่ล่ะแม่เอาแป้งรูปมันรูปไกลๆนี่เพิ่นเห็นแล้วแม่นบ่
บ่มันเห็นคัก เออ
พอแล้วแม่นบ่
พอเลย
เพิ่นให้แล้วเนาะ มื้อนี้แม่ตินเพิ่นรูปหม่องปวกใหม่เนาะค่ะ
บ่เทื่ออันนั้นเจ้าละเอาน้ำล้างออก นี่เด้อแบบ น้ำล้างออก
อันนี้คือหม่องเก่างวดที่แล้วเนาะค่ะ
นี่แมงไม้อยู่ในหลังกูนี่แพ้ นี่เด้แมงออกแมง
อ๋อ
มันไต่กูอยู่ตั้งแต่กูจน บ่มีสมาธิเลย
เอ้าบาดนี้เห็นหยังน้อบาดนี้แม่ตินเด้ สวยขนาดเลยบาดนี้เอ้า เบิ่งดูหม่องนี้
แปดได้บัดนี้
หม่องนี้เห็นเป็นเบิ่งเนี่ยแม่ตินจะเห็นเป็นเลขหยังนี่ ฮะนี่เด้
อืม
งามเด้ นี่นะ เห็นบ่
จักเลขหยังแหละ
ฮะ คือสามหกบ่หรือเจ็ดหกนี่
เป็น
หม่องนี้ไหม
แปดบัดนี้แพ้เอ้ย
นะนั่น เจ็ดศูนย์แปดบ่
อืม
แปดมา
แปดมาอีหลี
เจ็ดศูนย์แปด เลขทูบออกมาให้เห็นชัดเจนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมคือ เจ็ดศูนย์แปดเนาะค่ะ
อืม
ใส่เม็ดเม็ดตินซองไฟให้หนูเนี่ย อ่ะส่องให้หน่อย
เฮ้ยเห็นบ่ครับ
ใส่เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปดิ จะถ่ายรูปเอาก่อน
มื้อนั้นได้แปดสี่สามเนาะ
มื้อนั้นได้แปดสี่สามเอ้าคือสะสะท้อนก็บ่เห็นบ่บัด เออแบบนี้บ่เห็นไหม อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ เจ็ดศูนย์แปดเนาะ
อืม
ออกมาเห็นชัดเจนแล้วค่ะสำหรับเลขธูปในงวดนี้เนาะค่ะ คือเจ็ดศูนย์แปดหรือหนึ่งศูนย์แปดเนาะ
อืม
แล้วก็เลขที่แม่ตินเห็น งวดนี้เนาะแม่แม่เห็นหนึ่งหาแม่นบ่ โอ้หนึ่งหาก็งาม แต่ว่าที่แอดมินเห็นคือแปดเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อสำหรับงวดนี้เนาะคะหรือแปดหกเนาะค่ะผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเนาะคะก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเด้อค่ะเด้อ นี่ ค่ะท่านผู้ชมพอดีมีเพื่อนบ้านเนาะค่ะเพิ่นย่างกายมาเนาะค่ะ ก็เลยเขามาเบิ่งซอยกันเนาะค่ะว่าเพิ่นจะเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภงวดงวดนี้เป็นตัวใดเนาะค่ะให้เพิ่นอธิษฐานอะไรเพิ่นลูบเบิ่งซอยกันเนาะค่ะเพราะว่า สายตาแต่ละคนเห็นบ่คือกันเนาะค่ะ สำหรับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะค่ะ
แป้งน้อยเดียว
อืม
ใจจะหลายไหมแป้งลูกขึ้นลูกขึ้นลูกขึ้นบ่
รูปหลายๆโลดรูปขึ้นหลายๆโลดให้เพิ่นขึ้นโลด
ลูกขึ้นมันงอก
ค่ะ
บนลูกมันอืม
อืม
ใจเต็มกำมือพุ่น
ให้เบิ่งเพิ่นรูปซอยกันเนาะค่ะเพื่อจะได้เป็นตัวเลขรูปหลายๆโลดเนาะ เลขตัวใดจะออกงวด
บอกพอสิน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 เลยมา
นี่เนาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่เป็นหวยรัฐบาลไทยเนาะ
คนลูกคนหลานนี่เด้อพูนสินเลย
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งไกลขึ้นนี่เห็นชัดแจ้งเด้อสาธุสาธุ
สินบอก เราบอกกี่ทีได้พูนสินพระเจ้าค่ะ
สาธุอืม เจ้าที่เจ้าทางให้โชคให้ลาภลูกหลานนี่เด้อ เจ้าเจ้าเห็นตกลงเจ้าเห็นตัวอิหยังก็ เลขอิหยังเนี่ย
เห็นสี่เจ็ดสามที่แรกนั่นเลขสามมุมนี่นะชัดเลย
อ๋อ
มุมนี่นะ
ถามแม่นความมันอยู่
นั่น ยังเห็นอยู่นี่เด็กเลขสาม
อืม
อะเด็กเลขสาม
เห็นสี่เจ็ดสาม
แมน
อืมเพิ่น เพิ่นท่าเพิ่นก็ขึ้นโลดเนาะ
อืม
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 ข้อยเห็น
ของของพี่ศรีจันทร์เนาะเพิ่นเห็นสี่เจ็ดสามเนาะค่ะเนาะ
นี่ค่ะ
เขาไปสี่ให้เบิ่งได้ไหมอันเมื่อกี้น่ะที่เราเห็นเนาะ มองนี่เนาะ สามตัวตรงๆเลยเนาะนี่นี่เอาเอาเอาแนวสี่แนว
นี่เด้
มึงเนี่ยได้เห็นสามตัวตรงๆเลยค่ะมองนี่สะ
นี่
เออ
อันนี้หนึ่ง
หนึ่งห้าแปดเนาะ
แปดนี่แปดชัดเลยแปด
อู้ชัดอีหลีเป็นวงคักงามอีหลีนั่น มองนี่ขึ้นนี่เห็นชัดเลยค่ะหนึ่งห้าแปดปะนี่ สามตัวเลยเนาะ
อืม
ท้ายก็อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคโชคมันมาในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ